สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวปุ้นเด้อจ้ะ ปุ๋งหลิงกินเพลิน พากินข้าวปุ้นจ้า เดี๋ยวเราปรุงก่อนเด้อจ้ะ เอาสมาหัวขวัญเฮ็ดหยังล่ะหลานค่ะ ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่พริกจ้ะ มันจะสามนาทีก่อนนะเนี่ย <laughs> เอาเอาเผ็ดจักหน่อยเด้อพี่น้อง คืออยากเผ็ดๆจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วย นี่ เดี๋ยวสิอัน เริ่มเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อบัดนี้ จะกินให้ดูในทุกๆมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวปรุงก่อน อืม เออ นี่มา อื้อหือ ตอนม่อนปรุงก็แซ่บพี่น้อง ยายน้องเฮ็ดให้กินจ้ะ แม่เฮ็ดให้ วันนี้วันหยุด วันอาทิตย์ เราก็จะหาอะไรกิน อ่า ตัวนี้ผักของเรา ก็จะมีผักอีตูจ้ะ อ่า มีพริกลูกโดด แล้วก็มีกะหล่ำจ้า อ่า ขอใส่กะหล่ำก่อน เฮ้ย ปัวปัว มากินกันเลยจ้ะ กินกันเลยจ้า ขอใส่ช้อนด้วยจ้ะมื้อนี้ ยังบ่ถนัดมือเนาะจ้ะเนาะ อืม <laughs> ขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์ด้วยพี่น้อง บ่ได้แต่งหน้าจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ชิวๆอยู่บ้านก็เลยบ่แต่งหน้า คำใหญ่ๆเนาะค่ะ อืม
อ่ะเพื่อน
อืม ตีนไก่ยั่วๆจ้ะ ตีนไก่ยั่วๆ อืม อื้อหือ แซ่บ อืม
มันเจอลอย
ฟิลเตอร์ลอยว่าซั่น อืม มีผักอีตูนำจ้ะ กินผักอีตูนำเนาะ
จะหมดเวลา
อืม